ลูกพระพิฆเนศต้องมีก่อนขอพร แนะนำก่อนที่คุณจะขอพรพระพิฆเนศให้คุณเลือกสื่อในการขอพรเพื่อส่งคำขอพรของคุณถึงท่าน แนะนำให้คุณใช้น้ำหอมบูชาพระพิฆเนศ น้ำหอมสำหรับบูชาพระพิฆเนศ แนะนำให้คุณแยกกับน้ำหอมที่คุณใช้ส่วนตัว น้ำหอมสำหรับบูชาพระพิฆเนศจะต้องปรุงแต่งกลิ่นที่ท่านโปรดปรานและจัดทำสำหรับท่าน และจะต้องผ่านพิธีพราหมณ์ เพื่อเป็นสื่อในการขอพรของคุณถึงท่านนะคะ เมื่อคุณมีน้ำหอมบูชาท่านแล้วเนี่ย คุณสามารถใช้แทนการจุดธูปหรือกำยานได้เลย ฉีดไปบริเวณเทวรูปหรือรูปภาพของท่าน กล่าวบทสวดโอมสีคเนสายะนะมะหะจำนวน สิบเอ็ด จบ จากนั้นบอกชื่อนามสกุลขอพรที่คุณต้องการ ตามด้วยโอมสันติสันติ